สวัสดีครับ เพื่อนๆ พี่ๆ ป้าป้าน้าน้าอาอา วันนี้ผมมีข่าวดีมาแจ้ง บัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจน เช็คเงินด้วย เพราะกรมบัญชีกลางโอนเงินเข้าบัตรแล้วจำนวน ห้าร้อย บาท ภายในวันที่ แปด ตุลาคมนี้ เพื่อช่วยเหลือค่าใช้จ่ายซื้อสินค้าให้กับผู้มีรายได้น้อยกว่า สิบสี่ ล้านคน นางสาววิลาวัณย์ พญาน้อย รองอธิบดีกรมบัญชีกลาง ในฐานะโฆษกกรมบัญชีกลาง เปิดเผยว่า ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนจำนวน สิบสี่ ล้านคน จะได้รับวงเงินเพิ่มเติมจำนวน ห้าร้อย บาท ในวันที่ แปด ตุลาคมนี้ รวมถึงเดือนพฤศจิกายนและธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ซึ่งเป็นไปตามมติที่ประชุมคณะรัฐมนตรีที่เห็นชอบตามโครงการเพิ่มกำลังซื้อให้กับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนกว่า สิบสี่ ล้านคนจำนวน ห้าร้อย บาท ต่อคนต่อเดือนเป็นเวลา สาม เดือน